สวัสดีกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุขใจที่ได้มานั่งพูดคุยกับพวกเราทุกคนในที่นี้ เรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นเพราะพลังบุญของคุณได้นำพาให้เรามาพบเจอกัน เพื่อรับรู้เคล็ดวิชาโบราณที่ทรงพลังที่สุดเคล็ดหนึ่ง ที่คนรุ่นปู่ย่าตายายของเราใช้ในการเปิดประตูแห่งโชคลาภ นั่นคือเคล็ดวิชาที่ชื่อว่าข้าวสารเงินเกินอายุ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง หรือบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติ ทุกแง่มุม ตั้งแต่รากเหง้าของความเชื่อ ไปจนถึงหลักการทางพลังงาน และจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เคล็ดวิชานี้ไม่ใช่การขอหวย ไม่ใช่การเสี่ยงดวง แต่คือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะทำกับตัวเอง เพื่อจูนคลื่นพลังงานในตัวเราให้ตรงกับคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล เป็นการประกาศเจตจำนงด้วยจิตที่ตั้งมั่นว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับชีวิตที่ดีขึ้น เอาล่ะครับ หากท่านพร้อมแล้วที่จะเปิดประตูบานใหม่แห่งชีวิต ให้เตรียมกาย เตรียมใจให้สงบ แล้วร่วมเดินทางไปกับผมในเรื่องราวนี้กันเลยครับ ในอดีตกาล สังคมไทยของเราเป็นสังคมเกษตรกรรม เราผูกพันกับผืนดิน สายน้ำ และเมล็ดข้าว เรายกย่องข้าวเป็นหนังชีวิต เป็นตัวแทนของพระแม่โพธิ์ศพ ผู้หล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งให้ดำรงอยู่ได้ ข้าวทุกเมล็ดจึงไม่ใช่แค่ของกิน แต่คือพลังชีวิต ที่เกิดจากการรวมตัวกันของธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ คนโบราณจึงเชื่อว่าข้าวสารที่ขาวบริสุทธิ์นั้น สามารถดูดซับพลังงานได้ดีที่สุด ทั้งพลังจากธรรมชาติ และที่สำคัญ คือพลังจากจิตของเรา ส่วนเงินในสมัยก่อน อาจจะเป็นเงินพดด้วงหรือเบี้ยก็ตามแต่ มันไม่ใช่แค่สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการหมุนเวียนของพลังงานในสังคม เงินคือสิ่งที่ได้รับมาจากการทำงาน การใช้สติปัญญา และการส่งมอบคุณค่าให้ผู้อื่น มันคือพลังงานที่จับต้องได้ของความมั่งคั่ง เมื่อคนโบราณนำสองสิ่งนี้ คือข้าวสาร ตัวแทนของความมั่นคงและการเจริญงอกงาม มารวมกับเงิน ตัวแทนของการไหลเวียนและความมั่งคั่ง มันจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เป็นการบอกกล่าวว่า ชีวิตของข้าพเจ้านี้ ขอให้มีความมั่นคงดั่งแผ่นดิน และมีความมั่งคั่งไหลเวียนมาไม่ขาดสายดังกระแสน้ำ นี่คือที่มาอันลึกซึ้งครับ ไม่ใช่แค่การทำตามๆกันมา แต่เกิดจากปัญญาในการสังเกตธรรมชาติ และเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตของเรา หัวใจสำคัญที่ทำให้เคล็ดนี้ทรงพลังคือคำว่าเกินอายุ มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลข ถ้าคุณอายุ 35 ปี การใช้เงิน 36 บาทคือการบอกจิตใต้สำนึกว่า ฉันจะไม่หยุดอยู่แค่ 35 ปีที่ผ่านมา แต่ฉันพร้อมจะก้าวไปสู่ปีที่ 36 ที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณอายุ 48 ปี คุณอาจจะใช้เงิน 49 บาท หรือ 50 บาท หรือ 58 บาทก็ได้ เลข 9 หมายถึงความก้าวหน้า เลข 8 หมายถึงความไม่สิ้นสุด Infinity เลข 5 หมายถึงความเป็นกลาง ความสมดุล การเกินไป1ก้าวคือการทำลายกำแพงที่เรามองไม่เห็น เป็นกำแพงแห่งความเชื่อเก่าๆที่ว่า เราก็ได้แค่นี้แหละ โชคชะตากำหนดมาแล้ว อายุเท่านี้แล้วจะทำอะไรได้ ไม่จริงครับ พิธีนี้คือการประกาศให้ทั้งโลกและตัวเราเองรับรู้ว่า ฉันมีศักยภาพที่จะดีขึ้นได้อีก มั่งคั่งขึ้นได้อีก และมีความสุขขึ้นได้อีกจำนวนเงินจึงไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ความตั้งใจที่จะให้เกินกว่าอายุที่เป็นอยู่ เป็นหัวใจของมัน เป็นการสร้างแรงกระเพื่อมเล็กๆในใจ ที่จะส่งผลยิ่งใหญ่ต่อชีวิตในอนาคต เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ผมจะอธิบายช้าๆ ชัดๆ ทีละขั้นตอนเพื่อให้ทุกคนนำไปปฏิบัติได้ถูกต้อง และเกิดผลสูงสุด การเตรียมของมงคล 1. ข้าวสาร ให้เลือกข้าวสารหอมมะลิใหม่ ที่ขาวบริสุทธิ์เท่าที่จะหาได้ กลิ่นหอมของข้าวคือพลังแห่งความบริสุทธิ์ จะช่วยชำระล้างพลังงานลบได้ดี ตักข้าวสารมาประมาณ1กำมือของเราเอง ขณะที่กำข้าวสารนั้น ให้รู้สึกถึงพลังของแผ่นดิน ความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในมือนั้น 2. เงินเกินอายุ เตรียมจำนวนเงินตามที่กล่าวมาทางต้น จะเป็นธนบัตรหรือเหรียญก็ได้ หากเป็นไปได้ ควรเป็นธนบัตรใหม่ที่ยังไม่ยับ หรือเหรียญที่ขัดล้างจนแวววาว เพราะความใหม่ ความสะอาด คือการเริ่มต้นที่ดี 3. ภาชนะหรือผ้าขาว เตรียมถ้วยเล็กที่สะอาด หรือผ้าขาวสะอาดผืนเล็กๆไว้สำหรับวางข้าวสารและเงิน เพื่อความเป็นสิริมงคล การตั้งจิตอธิษฐาน คืนแรก คืนแรกก่อนจะนอน ให้นำข้าวสารและเงินที่เตรียมไว้มาตั้งไว้บนผ้าขาวในห้องพระ หรือบนโต๊ะข้างหัวเตียง จุดธูป3ดอก หรือจะแค่พนมมือก็ได้ครับ แล้วกล่าวคำอธิษฐานช้าๆด้วยใจที่สงบ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมบูชาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า บัดนี้ ข้าพเจ้าได้นำข้าวสารอันเป็นตัวแทนแห่งชีวิต และเงินตราอันเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง มาตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พลังงานอันบริสุทธิ์นี้ เป็นสื่อกลางในการเปิดประตูแห่งโชคลาภ ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของข้าพเจ้า นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความก้าวหน้า การงานเจริญรุ่งเรือง การเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอให้มีทรัพย์ มีโชค มีบารมี และขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับมานี้ ได้นำไปใช้เพื่อสร้างประโยชน์สุขต่อตนเอง ครอบครัว และสังคมสืบต่อไปด้วยเทอญ การประจุพลังงาน 3 คืนแห่งการเปลี่ยนแปลง หลังจากอธิษฐานแล้ว ให้นำห่อผ้าขาวที่ใส่ข้าวสารและเงินไว้นั้น วางไว้ใต้หมอน หรือข้างหัวเตียงเป็นเวลา3 คืนติดต่อกัน คืนแรก เป็นการชำระล้างพลังงานเก่าๆ ขณะที่คุณหลับจิตใต้สำนึกจะรับรู้ถึงพลังงานใหม่นี้ และเริ่มกระบวนการปล่อยวางความขัดสน ความกังวลเรื่องเงินในอดีต คืนที่2เป็นการตั้งมั่นในปัจจุบัน พลังงานจะเริ่มซึมซับเข้าสู่คุณ สร้างความรู้สึกมั่นคงและความเชื่อมั่นว่า ความอุดมสมบูรณ์เป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับคุณ คืนที่3เป็นการเปิดประตูสู่อนาคต จิตของคุณจะถูกตั้งโปรแกรมใหม่ ให้พร้อมเปิดรับโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา พลังงานนี้จะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ การส่งต่อพลังบุญ เมื่อครบ3 คืนแล้ว ในตอนเช้าของวันที่4ให้นำข้าวสารและเงินนั้นออกมาจากใต้หมอน ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ข้าวสารและเงินธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือก้อนพลังงานที่ประจุไว้ด้วยเจตจำนงอันบริสุทธิ์ของคุณ ให้นำไปทำบุญตามสะดวกเช่น ข้าวสารสามารถนำไปหุงถวายพระ บริจาคให้โรงทาน หรือแม้กระทั่งโปรยให้นกให้หมดก็ได้ เป็นการต่อชีวิตให้สรรพสัตว์ เงินนั้นนำไปใส่ตู้บริจาคตามวัด ซื้อของถวายสังฆทาน บริจาคให้โรงพยาบาล หรือมอบให้ผู้ที่ยากไร้กว่าเราโดยตรงก็ได้
ขั้นที่ 5 การอุทิศบุญและเปิดรับ หลังจากทำบุญเสร็จสิ้นให้กรวดน้ำหรือตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ และสรรพสัตว์ทั้งปวง และขอผลบุญนี้จงสะท้อนย้อนกลับมาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่ความสุข ความเจริญ ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน มีสติปัญญาในการหาทรัพย์ รักษาทรัพย์ และใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอให้ประตูแห่งโชคลาภทุกบานจงเปิดออกสำหรับข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิด ท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกมีพลัง รู้สึกดี พิมพ์คำว่า สาธุ เปิดทางแห่งโชคลาภมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เป็นการประกาศเจตจำนงร่วมกัน ถ้าหากเรามองในมุมของวิทยาศาสตร์ทางจิต เคล็ดวิชานี้คือกระบวนการการสะกดจิตตัวเองในเชิงบวกที่สมบูรณ์แบบมากครับ การเตรียมของเป็นการสร้างสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ทำให้จิตใจเราจดจ่อกับเป้าหมายเรื่องความมั่งคั่ง การอธิษฐานคือการตั้งโปรแกรมหรือการบอกเป้าหมายที่ชัดเจนกับจิตใต้สำนึก โปรแกรมนั้นลงไปในจิตใต้สำนึกในช่วงเวลาที่จิตเปิดรับที่สุด คือตอนนอนครับ การนำไปทำบุญคือการปล่อยวางความยึดติดในผลลัพธ์ และสร้างความรู้สึกดีๆจากการเป็นผู้ให้ ซึ่งเป็นคลื่นพลังงานความถี่สูงที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาตามกฎแห่งแรงดึงดูด เมื่อเราทำครบกระบวนการ ตัวของท่านจะถูกกระตุ้นให้มองหาโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการเงินและความสำเร็จที่เราตั้งโปรแกรมไว้ เราจะเริ่มเห็นช่องทางที่เมื่อก่อนมองไม่เห็น จะเริ่มได้ยินข่าวดีที่เมื่อก่อนไม่เคยได้ยิน นี่ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ แต่เป็นนกลไกการทำงานของสมองที่สอดรับกับพลังแห่งเจตจำนงของเราเอง โดยทั่วไปแล้ววันที่มงคลย่อมส่งผลดีเป็นทวีคูณ เช่น วันเกิดของตัวเอง เป็นวันที่พลังชีวิตของเราแข็งแกร่งที่สุด วันพระใหญ่ วันขึ้น15ค่ำเป็นวันที่พลังงานของจักรวาลและดวงจันทร์ส่งพลังงานมายังโลกมากที่สุด วันปีใหม่ วันสงกรานต์ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านและการเริ่มต้นใหม่ วันขอเงินพระจันทร์ หรือเราเรียกกันว่าวันอมาวสี เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตั้งจิตขอพรเรื่องการเงิน แต่อาจารย์ขอย้ำตรงนี้ว่าฤกษ์ที่ดีที่สุด คือฤกษ์ที่ใจเราพร้อม หากคุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัดเหลือเกิน ต้องการทางออก ต้องการเริ่มต้นใหม่ วันนี้ เดี๋ยวนี้ ก็คือฤกษ์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วครับ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้มาจากดวงดาวบนท้องฟ้า แต่มาจากหัวใจที่มุ่งมั่นของเรานี่เอง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ เคล็ดข้าวสารเงินเกินอายุ ไม่ใช่พิธีที่ทำให้เงินงอกออกมาจากใต้หมอน แต่เป็นพิธีที่ปลุกพลังเทพเจ้าในตัวคุณขึ้น เป็นการเปลี่ยนจากผู้รอคอยโชคชะตา ให้กลายเป็นผู้สร้างโชคชะตา ทุกครั้งที่คุณให้ คุณกำลังส่งสารไปยังจักรวาลว่า ฉันมีมากพอ ฉันเหลือเฟือ และจักรวาลก็จะตอบสนองด้วยการส่งความอุดมสมบูรณ์กลับมาให้คุณมากขึ้นไปอีก ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องราวนี้จนจบ ได้นำเคล็ดวิชาอันทรงคุณค่านี้ไปปฏิบัติด้วยความศรัทธาและจิตที่บริสุทธิ์ ขอให้ข้าวสารทุกเมล็ด และเงินทุกบาทที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน กลายเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเปิดทางให้ชีวิตของคุณสว่างไสว เจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ มีคนเมตตาอุปถัมภ์และพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงกล่าวในใจตามผมช้าๆนะครับ ฉันพร้อมแล้ว ที่จะเปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทุกรูปแบบที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนจบ หากเรื่องราวในวันนี้เป็นประโยชน์ และท่านอยากจะรับฟังเคล็ดวิชาดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขออำนวยพรให้ทุกท่าน โชคดี มีความสุข สวัสดีครับ